แกยอมแลกศักดิ์ศรีตัวเองกับเรื่องแบบนี้ได้ไงอะเมย์
ฉันก็ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ ฉันรู้ว่ามันผิด แต่ฉันหยุดรักเขาไม่ได้ไง ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ทำไม
เลิกกับเขาได้ไหมเมย์ เลิกกับชนะชนซะนะ แกจะไปไหนอะ
ฉันจะไปหาชน ฉันทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
แกทำได้ แค่เลิกยุ่งกับเขา
มันต้องมีทางสิ ฉันต้องไปคุยกับเขา
เมย์ เมย์
เลิกกับมันซะ
เมย์จัดการเรื่องนี้เองค่ะ
เมย์นอนกับมันแล้วเหรอ บอกผมสิว่าเมย์กับมัน
ใช่ ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็หลีกทางให้เมย์นะคะ
ลุกลุกค่อยๆคุยกันสิ
ผมปกป้องคุณ ผมทำเพื่อคุณทุกอย่าง แล้วทำไมคุณยังไม่ยุ่งกับมันอีกอะ
เมย์ขอโทษค่ะ แต่เมย์หลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
เรื่องของเราล่ะ เรื่องแต่งงานของเราอะ
คุณก็รู้นี่คะ ว่าที่เมย์ยอมตกลงแต่งงานกับคุณ เพื่อตัดขาดจากเขา แต่วันนี้ เมย์จะไม่ฝืนใจตัวเองอีก
แต่พี่ไหมกับแม่ ไม่ยอมปล่อยเมย์ไปแน่
เมย์ไม่กลัวค่ะ การตายทั้งเป็นเพราะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก มันน่ากลัวกว่า
คุณไม่รักผม ผมไม่ว่า แต่พี่ไหมกับหลานของผม เขาจะเป็นยังไง คุณเคยนึกถึงใจคนอื่นบ้างหรือเปล่า คุณไม่อยากตายทั้งเป็น ก็เลยฆ่าคนอื่นอย่างเลือดเย็น โดยการแย่งคนรักจากคนอื่นงั้นเหรอ
เมย์พยายามแล้วค่ะ แต่เมย์กับโชนเรารักกัน
ที่คุณทำนะ มันไม่ใช่ความรัก มันคือความเห็นแก่ตัว ความรักของคุณก็คือมันคือความหลง ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ผมเคยวางเมย์ไว้สูงมาก แต่วันนี้ เมย์ทำตัวไร้ค่าที่สุดอะ
ฉันถึงไม่เหมาะกับคุณไงคะ อย่าเสียเวลากับฉันอีกเลยนะ
เมย์ต้องเลิกกับมัน ต้องเลิกกับมัน
ฉันทำไม่ได้ เมย์เมย์ เมย์ เมย์
BUGABOO อินเตอร์